สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้ครูเนทมีหมวดคำศัพท์ครอบครัวมาฝากนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ไปดูซิว่าคำศัพท์ครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยเรียกเป็นภาษาเกาหลีว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลย คำศัพท์หมวดครอบครัวนะคะ คำที่หนึ่ง คาจก คาจกคือครอบครัว คำที่สอง ฮาราบอจี อ่านฮาราบอจี เพราะว่าลีอึนเนี่ยต้องโยงเสียงขึ้นมาด้านบน ห้ามลืมนะคะ หลักการโยงเสียง คำนี้ก็เลยจะไม่อ่านฮาอาบอจี จะอ่านว่าฮาราบอจี ที่แปลว่าคุณปู่นะคะ ต่อไป ฮาร์มอนี ฮาร์มอนี คุณย่า ต่อไป อาบอจี อาบอจี พ่อ อมอนี อมอนี แม่ ต่อไปนะคะ ออนนี ออนนี พี่สาว คำว่าออนนีเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเรียกนะคะ ผู้หญิงเรียกพี่สาวว่าออนนี ต่อไป นูนา นูนา พี่สาวเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นผู้ชายเรียกนะคะ ผู้ชายจะเรียกพี่สาวว่า นูนา นะคะ ต่อไป โอป้า โอป้า พี่ชายใช้กับผู้หญิงเรียก อันนี้จะได้ยินในซีรีส์บ่อยๆเนาะ โอป้า โอป้า นั่นแหละค่ะ ผู้หญิงจะเรียกพี่ชายว่าโอป้า ต่อไป ฮยอง ฮยอง พี่ชาย อันนี้ใช้กับผู้ชายเรียกนะคะ ผู้ชายจะเรียกพี่ชายว่า ฮยอง ต่อไป อาเดอร์ อาเดอร์ ลูกชาย แล้วก็สุดท้าย ตา ตา ลูกสาว นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำศัพท์หมวดครอบครัวเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหม หัดท่องจำแล้วก็ฝึกอ่านเยอะๆนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย